สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่พ่อกี้นะคะมาเล่นกับพี่มัมนะคะ พี่มัมหายแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
เอานั่งลง
จ้า ส่งเสียงทักทายคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แล้วนะคะ อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ หายปกติแล้วนะคะ ดูมีสายตา <laughs> ดูพ่อลูกเขาคุยอะไรกันนะคะ ให้กำลังใจกัน ความรักนะคะความเอาใจใส่นะคะ ระหว่างควานนะคะ กับน้องช้างนะคะ รู้รู้เรื่องหมดเลยพี่หม่ำนะคะ รู้เรื่องรู้ภาษาหมดทุกอย่างนะคะ อ๋อ จ้า เออ หนูครับ ครับ
ครับเมตีท่านเลยครับผม
สวัสดีครับคุณแม่ เอฟ ซี แล้วลูกสวัสดีครับ <laughs> หอมแก้มหอมแก้มพี่หม่ำ
ครับ ครับลงดีๆครับผม เสียงดังๆอ้าว
ตอนนี้พี่หม่ำของเรากินอาหารปกติแล้วนะคะ
บนสูง สูงไปขวาด้วยสวัสดีครับสวยๆย่อขาย่อขาลงย่อขา ย่ออีกสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวยสวัสดีครับผมสวย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยย่อหนึ่งสองครับย่อขาสวยย่อลง ย่อลงสวยครับ ครับ ถอยไป คือ
ล้มล้มล้ม <laughs> ลื่นลื่น
คือพี่หม่ำของเราที่ มี นิสัยที่อยากเล่นเหมือนกับเด็กนะครับผม หลังจากหายดีแล้วก็เลยมาโชว์ ให้รับชมว่า ตอนนี้อาการก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีหลายท่านสอบถามอาการพี่หม่ำมาครับก็เลยพามาดูนะครับทานปกติแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตู้ตะ ของเราบ้าง ว่าเป็นอย่างไรนะครับผมไปควันหมวย มาซุ่มลายกัน เดี๋ยวจะพาไปดูตุตะนะครับตุตะเป็นอย่างไรตอนนี้ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับที่นี่นะครับผมสวนช้างวังทองของเรานะครับ เป็นภาพบรรยากาศในหมู่บ้านของเราครับอยู่ประมาณนี้ครับ พาไปดูใบ-บุญนะครับใบ-บุญ มีอาการเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้ครับผม หลังจากที่ อ่า ไม่ได้เล่นกับใบ-บุญมาหลายวันนะครับ ไปดูพี่หม่ำมาแล้วก็ จะไปดูใบ-บุญต่อนะครับ นี่คือหมู่บ้านของเราอยู่กันเป็นหลังแบบนี้ครับผมเป็นหลังๆแบบนี้นะครับ คุณแม่ก็ หาอาหารให้ทานนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตัวยังไม่ได้ทานนะครับ แม่ก็เอาสับปะรดให้ทานนะครับ แม่หมวยก็ประมาณนี้ครับเจอแม่หมวยแล้วประมาณนี้นะครับ แม่หมวยก็จะเอาอาหารมาให้ นะครับใบบุญก็เล่นนะครับเป็นการเล่นของเด็กหญิงที่ ซนครับ นะครับซนมากนะครับซนมากตอนเย็นๆครับบรรยากาศตอนนี้เด็กหญิงใบบุญของเรานะครับ อยากออกจากบ้านแล้วแม่พาออกบ้านไหม พาออกวิ่งเล่นแป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะพาออกเดินวิ่งเล่นหน่อยนะครับผม ไม่เป็นไรออกเลยเอานั่นออกเลยเอาเหล็กนั่นออก ตอนนี้ก็จะมาพาเด็กหญิงใบบุญออกมานะครับผม เราเอาไปนี่ก่อน มาอยู่บนบ้านไปเดี๋ยวมันจะไล่ชนนะ ไปอยู่ข้างกับกับย่าไป กับยาย เพราะว่าใบบุญออกจากบ้านมาจะไล่ชนเด็กนะครับผม ไปแล้วครับตอนนี้นะครับ ให้ออกมาเล่นข้างนอกแล้วตอนนี้นะครับ แม่แม่ลูกบอลไปแล้วนะจะวิ่งไปนู่นนะ นี่ครับควงบอลแล้วตอนนี้ ควงบอลสีน้ำเงินแล้ว ครับ ส่วนแม่ทำอะไรออกมาได้ก็ถูเต็มที่เลยนะครับ นะครับผม เล่นเลยครับเล่นเลยประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด็กหญิงใบบุญ ไปไปไปขโมยอ้อยไปไหนโอ้ขโมยไปหาแม่ ไอ้อ้อยจะวิ่งไปหาแม่โอ้ไปแล้วขโมยอ้อยไปแล้ว ทำอะไรทำอะไรจะเอาอ้อยไปไหนโอ้ยฟันเล็ก กินแล้วออกแล้ว เดี๋ยวจะติดฟันจะขโมยอ้อยไปไหน เอาออก นู่นไม่ยอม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  เอาแล้วไปนู่นเลยไปเล่นนู่น ดูสิดูสิ มาขโมยอ้อยอย่ามาขโมยอ้อย เอาอ้อยไปไหนเล็กๆนี่ ดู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 ไม่ยอมเอาอ้อยไปให้แม่เหมยเอาอ้อยวิ่งมาให้แม่เหมยแล้วเอาวิ่งมาให้แม่แล้วเอาเอาขโมยไปได้ไหม โอ้ยโอ้ยมันจะทิ่ม มันจะไปไหนตัวเล็กๆนี่ แม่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 เอาออกเลย นะครับแม่ไปโดนสวนกลัวตัวเนี่ย ออกมาแล้วก็จะทำลายข้าวของอย่างเดียวแล้วไม่เหมือนคนอื่นเขานะ นี่ครับแม่เหมยวิ่งมาเลยครับหายลูกแป๊บเดียวไม่ได้ตามหาครับตามหาลูกเลยนะครับ โชว์ความน่ารักให้ชมกันครับตอนเย็นๆไปขโมยอ้อยแม่เอาเลยครับวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง จับเอาเร็วๆโอ้ยแม่ทำอะไรโอ้ยถูถูถูโอ้ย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 สวนครัวเถอะสวนครัวระวังเถอะสวนครัวน่ะ ไปฝั่งนู้นเร็วๆ มาแล้วครับมาแล้วครับ วิ่งออกมาเล่น โอ้ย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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ มือถอยลูกถอย ถอยมือถอย เจ๊กระตุ้นเราสบายนะ นี่กำลังอ้อยออกครับขโมยกินอ้อยครับขโมยกินอ้อย แม่แม่แม่จะแย่งได้ไหมแม่จะแย่งได้ไหม เฮ้ยจับ โยนบอลมานี่ เร็ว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 โยนบอลมานี่ดูแม่เหมยวิ่งวิ่งตามวิ่งตาม เตะมานี่ ระบุแล้วตัว เด็กคิดดื้อเราจะลูกบอลสองลูกทำยังไง ไอ้หลอกเร็ว จะแม่แม่ไอ้กระตุ้นมาจานแล้ว
ไอ้ตอนกี้เวลาเออเวลาไอ้ตูบเราบืน ตัดแต่เนาะ เร็ว
ดูครับดูครับ จ่ายใส่จานบาทแล้ว อืม เนี่ยเจอกระตุ้นแล้ว นี่ครับแม่วิ่งจนเหนื่อยครับแม่วิ่งจนเหนื่อยงานนี้นะครับผม อะแล้ว ดูครับแม่เหมยแม่เหมยวิ่งตามแม่เหมยวิ่งตาม ดูครับ ความสนความสนของใบบุญโอ้ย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  โอ้ย วิ่งมาแล้ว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 โอ้ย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  ขโมยอ้อยขโมยอ้อย เด็กขโมยอ้อย เด็กขโมยอ้อย ดูดูดู ดูมานี่มานี่มานี่ ดูเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลชำนาญมากมามาขโมยอ้อยไล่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 ออกมาไล่ออกมามาขโมยอ้อยมาขโมยอ้อยเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว แม่เต็มไม้เต็มมือเลยดูครับลูกบอลสองลูกจะเลือกสีไหนโอ้ยเอาแล้วไปพังแล้วไปพังแล้วเร็วเร็วเร็ว นี่คือความน่ารักของ หญิงใบบุญครับตอนเย็นบรรยากาศดีๆวันนี้มาถ่ายทอดให้ท่านรับชมกันครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับชมความน่ารักของหญิงใบบุญครับให้เต็มอิ่มไปเลยออกจากบ้านมานู่นครับ ไล่กันเข้าไปครับ ไล่กันเข้าไป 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 โอ้ยโอ้ยไล่กันเข้าไปโอ้ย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  โอ้ยเย่เลยคนที่ไล่เนี่ยเย่เลยแหละโอ้ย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 สุดฤทธิ์สุดเวียงสุดฤทธิ์สุดเวียง สุดฤทธิ์สุดเวียงไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว นี่ครับไปแล้วครับไปแล้ว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมขอบคุณทุกๆท่านเลยวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ครับเจอกันใหม่วันต่อไปคลิปต่อไปครับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้คลิปสนุกๆของเราวันนี้ของเด็กหญิงใบบุญผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว